Introducing your champion.
Let's go
โว้ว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 
เฮ้ยดูดีอยู่นะวันวันนี้
เห็นเลย
วันนี้ดูมาดี วันนี้ดูมาดี
ไม่ดีไม่
ขอให้มันลื่นแล้วกัน
เฮ้ย
มีเหรอ
โอ้ยสองตี้เว้ยซ้ายขวาเลย
เพิ่มมีคนลงกับกูอะ
อะไร
ไอ้เหี้ยแล้วกูต่อยไม่ได้ด้วยกูโดน กูโดนไหนอะไรนะ
วะ
เว้ย
โดนดึงขาโอ้เชี่ยมันยิง
ไอ้ อะไรวะกูโดน overheat แล้วกูต่อยไม่ได้เลยโคตรแย่เลย
ว่า
อุ้ยโลจัดเฮ้ยมันโดนอีกตี้ด้วยไอ้เหี้ยไอ้ตัวน็อกเนี่ยวะ
เอาดึงได้ปะ
Attention.
ดึงดึงเลยได้ปะ
Blood.
มีเลือดใหญ่ปะมีเลือดใหญ่ปะ
แย่ ไม่มีไม่มี
Attention. Evo harvesters are online.
เราจะรอบวกไปหรือเราจะหาฟาร์ม
เออเออจริงๆกูอยากฟาร์มนะเพราะว่าแม่งไม่มีของ
รอบวกกัน
Attention.
มัน
There is a new kill leader.
มึงว่ามันตึงมากไหมล่ะ
ไม่ค่อยนะ
สอง
เฮ้ยเอ้ยแต่แม่งก็ซัดกันนะแต่มันยิงกันระหว่างสองฝั่งเรือมันไม่ได้ยิงกันแบบ
อ่าเรารอให้เรารอ
ชิดอะ
กูเห็นล้มไปหนึ่งเว้ย
ล้มฝั่งไหน
ล้มฝั่งนี้แต่ว่าชุบไปแล้วแหละ
อ๋อ
In progress.
เราไปฟาร์มตรงที่เอิร์ธฟาร์มกันก็ได้
อืมเฮ้ยวันนี้เกมลื่นอยู่ว่ะเฮ้ยวันนี้ฟ้าเป็นใจฟ้าเป็นใจโอเควันนี้ยิงยาวสิบชั่วโมงครับ <laughs>
เอาขี้โม้ขี้โม้คนดูเขาจำนะ
คนดูเขาจำนะสิบชั่วโมง
จบเกมนี้แม่งค้าง
เออ <laughs> ชอบเกมนี้กูบ่นอีกไอ้เหี้ยโอ้ปวดหัวเลย
Attention.
เปลี่ยนเป็นชุบเลย
Care package.
เออเอาไม่ใช่เป็นยานอ่ะ
อ๋อไม่ใช่
อะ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 
เรื่องอะไรหรอมันคืออะไร
อะ อะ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 เฟรมเหลือสิบหกอะเอา
เฮ้ย
เอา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 
ช่วงแบบไม่ได้นะเกม
เอาแล้วเหรอเฮ้ยกู
ไม่ทันขาดคำไปเหี้ย
กูว่าไปหยกโยกเฮ้ยเอาจริงดิไอ้เหี้ยเฟรมเหลือสามสิบอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเป็นไรอ่ะ
เกินไปเหี้ย
เออมาแล้วแต่แบบแต่แบบไม่สติกูค้างไปแล้วมั้งน่ะ
ดูสตรีมเลย แต่
I leveled up.
สตรีมภาพแม่งยัง
Nice.
แหละ
And I get an upgrade.
เอ อ
Nicer.
ไม่รู้มามาหรือยังแต่แต่ตอนนี้เล่นได้แต่ไม่ไม่ได้ลื่นเหมือนเดิมโอ้สุดท้ายกูต้องนั่นแหละครับเติมแรมเหมือนเดิมแหละไอ้เหี้ย
มันขึ้นเรทปะ
เว้ย เออเดี๋ยวลองดูก็ได้มั้ง
อุ้ย
ตอน
Go there 喺嗰度。
รอบก่อนใช้ห้าพันห้าไง
Go out and bamboozle them.
ใช้ใช้หนึ่งร้อย
อะไรนะ
ใช้หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยโอ้โหหนึ่งร้อยกูว่า <chuckles> กูว่าคนดูไม่ต้องมาดูอ่ะหนึ่งร้อยอ่ะไอ้เหี้ยไม่เป็นไรที่
หนึ่งร้อยเคยเทแล้วปะ
เออ
ยัง
หนึ่งร้อยกูว่าแม่ง
คุณว่าผลงานอาร์ตอัพอัพแตกเนี่ย
เออ
จับต้องไม่ได้เลยอะ
แม่งแบบดินน้ำมันจัดอะไอ้สัส
เฮ้ยกูมีแม็กทอง heavy ว่ะ
ไม่ทองเฮฟวี่เลยเหรอ
This upgrade's made me stronger, faster,
ใช่แม็กทอง
and chiseled-er,
light แล้วก็แม็กทอง
or is a word, but everybody, I'm so chiseled.
energy ด้วย
มีเยอะจังอะ
เออ
ยานไม่มีคนรู้นะ
ไม่มีเลยกูกูอิ่มคนเดียว
ฮะ
I think this place needs a little more me.
เหี้ยอยากได้แต่งแต่งปืนส้มอ่ะไม่มีเลยเนี่ย
เอามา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 เอาแม็กทอง
ถือมาได้ปะมึงมึงไม่ได้ใช้หรอ
อืมเดี๋ยวกูว่าจะเล่น Flatline
อ๋อ
ทีนี้เขาแบบว่าชอบแฟลตไลน์แล้ว
เออ
Flatline โนหนึ่งอะดิเฮ้ย
อยาก อยากเล่นนาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนขึ้นชื่อเชือกยาวเชือกยาวเชือกยาวคนละตีตีเดียวกันปะ
Heads up, got one here.
บินมาหากูปะเนี่ยเฮ้ยมันไม่บิน
เฮ้ยเฮ้ยมันกระโดดลงมันกระโดดลงมันกระโดดลงตรงตรงมัน
เฮ้ยมันบินมาหากู
วิ่งหามึงเหรอ
อ๋อมันเลี้ยวมันเลี้ยว
มันขึ้นเรือไปแล้วมันขึ้นเรือไปแล้ว
ใช่มันมีมัน มีคนบินหาปืนไปตรง
Target spotted.
mark แดง mark แดง mark แดงมีแน่นอนว้าวว้าวคนส่วนใหญ่แม่งอยู่นอกวงกันหมดเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยทำไมมันอยู่ตรง
All right, shots fired and they're hitting me.
โอ้ โห ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อน ใจเย็นกันก่อน
Bam to the woozle, sending out a decoy. Give it.
เฮ้ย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 
ที่นี่แม่นเหรอ
โหดจัด เล่นมาเลยปะ
มันตัวเดียววะก็เอาแม่งเลย
เล่นเลย
เออเพื่อนมันได้อยู่บังเกอร์
เอ้าเอิร์ธ
โอ้
โย่
ดึงก่อนดีไหมเนี่ย
ดึงก่อนดึงก่อนดึงก่อนเลย
ขยับมาขยับมาขยับมา
Sending out my decoy. All right, just relax. I got everything under control.
กูล็อกอยู่กูล็อกอยู่
อ่าได้
เฮ้ยมันโดดลงมันโดดลงไอ้เหี้ย
เอ้า เดี๋ยวมึงเห็นกูเลยเหรอ ตกลงแล้วเห็นกูเลยเหรอ
เฮ้ยเพื่อนมันมาแล้วไอ้เหี้ย
Using the
เฮ้ยกูกลับไม่ทันแล้ว
ว้า
กู กูกำลังงงกับการเป็นแบบบุโซ่ของกูแบบ
อ๋อ มันยิง
คือ
Hemlock หัวกูแบบ
เหี้ยมันจะเป็นไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยหุ่นยนต์นี่มันเก่งจัดอะ
ไอ้เหี้ยกูชุบเอิร์ธอยู่แบบหายหายตัวนะเว้ย มันได้เดากูไวขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เพื่อนมันน่าจะเห็นบ้างแล้วมัน mark บอกเพื่อน
เหรอวะ เออคงงั้น
ใช่
โอ้ my god
คือถ้ามันเพิ่งออกมามันไม่ได้ไปทางหาเจอไวขนาดนั้นหรอกเว้ย
Delivering replicator.
โอ้ย อยาก เล่นผ่านจอยได้ไหมอ่ะ รู้สึกขี้เกียจจุง
ไอ้เหี้ยมันยิง Hemlock ผมจัด
โอ้โห ไลฟ์กูค้างไปเลยไอ้เหี้ย โอ้ ขี้เกียจจะเล่นว่ะไอ้สัตว์
เจอกันอีกทีที่ Diamond ครับ คนบอกคนดู
เออเจอกันอีกที Diamond นะครับคุณดู คือแม่งแบบไอ้